บันทึกนี้อ้างอิงจากบุคคลและเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ เรียบเรียงรายละเอียดบางส่วนเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นเรื่องเล่าที่เข้าใจง่ายค่ะ จารึกลับแห่งชเวดากอง วีรกรรมพระมหาเทพ วีรบุรุษที่ประวัติศาสตร์เกือบจะลืม ในหน้าประวัติศาสตร์อันเกรียงไกรของไทย ยังมีนามของวีรบุรุษท่านหนึ่ง ที่คนไทยส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ แต่นามของท่านกลับถูกกล่าวถึงอย่างยกย่องในฐานะศัตรูที่น่าเกรงขาม โดยพระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์ผู้ได้รับสมญานามว่าผู้ชนะสิบทิศแห่งอาณาจักรตองอู วีรบุรุษท่านนี้มีนามว่า พระมหาเทพ นายกองพลอาสาผู้ซื่อสัตย์ นามของท่านปรากฏร่องรอยเพียงน้อยนิดในเอกสารทางประวัติศาสตร์ของไทย โดยเฉพาะในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรหรือเจิม ซึ่งได้บันทึกเหตุการณ์ช่วงปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อครั้งที่พระเจ้าบุเรงนอง ยกพยุหเสนาอานุภาพมาล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ ศึกที่มุมเกาะแก้วการตั้งรับที่แข็งแกร่ง ในขณะที่กองทัพพม่าพยายามจะหักเอาพระนครให้ได้นั้น พระมหาเทพซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นนายกองถือพลอาสา หมายถึงผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษ ได้รับมอบหมายให้รักษาหน้าที่ค่ายบริเวณมุมเกาะแก้ว ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่กำแพงเมืองเกิดการทลายลงมา พงศาวดารระบุว่า ในขณะนั้นพระมหาเทพถือพลอาสาอยู่รักษาหน้าค่าย มุมเกาะแก้วที่กำแพงทลายแล้วนั้น ข้าศึกหงสาวดียกเข้ามาปล้นค่ายหลายครั้ง และพระมหาเทพก็รบป้องกันไว้ ข้าศึกจึงมิหักเข้ามาได้ ในศึกนั้น สมเด็จพระศรีสวราช พระราชโอรสในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ และเป็นพระอนุชาต่างพระชนนีของสมเด็จพระมหินทราธิราช ได้เสด็จมาเป็นขวัญกำลังใจ ทรงยืนช้างพระที่นั่ง บัญชาการให้พลอาสาช่วยพระมหาเทพรบอย่างเต็มกำลัง มีการแต่งทหารอาสาออกไปทะลวงฟัน และใช้ปืนใหญ่ยิงแยงออกไปข้ามค่าย จนทหารหงสาวดีล้มตายเป็นอันมาก ทำให้กองทัพพม่าไม่สามารถยึดค่ายนั้นได้ในคราวแรก จุดเปลี่ยนแห่งชะตากรรม ไส้ศึกและการสูญเสีย เมื่อการรบยืดเยื้อมานานถึงแปดเดือน พระเจ้าบุเรงนองจึงทรงใช้กลอุบาย ส่งพระยาจักรีที่ถูกจับเป็นเชลยไปก่อนหน้า ให้ทำทีเป็นหนีกลับมายังกรุงศรีอยุธยาเพื่อเป็นไส้ศึก สมเด็จพระมหินทราธิราชทรงหลงเชื่อจึงแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการรักษาพระนคร แต่สมเด็จพระศรีสาวราชทรงมองเห็นความผิดปกติ จึงทรงคัดค้านอย่างหนัก เป็นเหตุให้พระยาจักรีทูลยุยงว่าพระองค์เป็นกบฏ จนในที่สุดสมเด็จพระมหินทราธิราชทรงตัดสินพระทัยให้นำสมเด็จพระศรีสาวราชไปสำเร็จโทษ เมื่อขาดผู้นำที่เข้มแข็ง กองทัพของพระมหาธรรมราชา และพระมหาอุปราชาฝ่ายพม่า จึงโถมกำลังเข้าโจมตี จนค่ายของพระมหาเทพแตกพ่าย พระมหาเทพต้องถอยร่นจากหน้าวัดโค วัดกระบือ เข้าไปตั้งรับที่ตำบลวัดเผาข้าว สถานการณ์ขณะนั้น ระส่ำระสายจนคุมกันไม่ติด เป็นเหตุให้ข้าศึกเข้าเมืองได้สำเร็จ ความลับที่ถูกเก็บไว้ สี่ร้อย ปี จารึกแผ่นทองคำที่ชเวดากอง เรื่องราวหลังจากนั้นถูกเก็บเงียบหายไปนานถึงสี่ศตวรรษ จนกระทั่งความจริงบางอย่างเริ่มปรากฏขึ้นในวารสารวัฒนธรรมไทย ฉบับเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และนิตยสารขวัญเรือน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยอ้างคำปาฐกถาของพันเอกพิเศษ จรวยนิ่มดิษฐ์ แห่งกองทัพภาคที่สอง มีรายงานว่าเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้เกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าลงมาที่ยอดพระเจดีย์ชเวดากอง ในนครย่างกุ้งประเทศพม่า ส่งผลให้ส่วนยอดหักเอน และมีวัตถุโบราณตกลงมา หนึ่งในนั้นคือแผ่นทองคำจารึกที่บรรจุเรื่องราวของทหารไทย นามว่ามหาเทพ ซึ่งพระเจ้าบุเรงนองทรงโปรดให้จารึกไว้ด้วยพระองค์เอง วีรกรรมดาบสองมือพิงประตูวัด เนื้อหาในจารึกตามเรื่องเล่าระบุว่า หลังจากกรุงแตก พระมหาเทพไม่ยอมจำนน ท่านรวบรวมทหารกล้าห้าสิบนาย ตีฝ่าวงล้อมมุ่งหน้าไปยังวัดเผาข้าว ซึ่งเป็นบ้านเกิด ตลอดเส้นทางไม่มีทหารพม่าคนใดต้านทานวิชาดาบสองมือของท่านได้ แต่ทหารของท่านก็ค่อยๆพลีชีพจนหมดสิ้น พระมหาเทพแย่งช้างจากข้าศึกได้ตัวหนึ่ง และใส่ช้างเข้าเหยียบย่ำศัตรูจนราบเป็นหน้ากลอง ทหารพม่าขวัญผวาไม่กล้าเข้าใกล้ จึงระดมยิงด้วยธนูอาบยาพิษ แม้ท่านจะกวัดแกว่งดาบป้องกันตนเองได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่ช้างที่ท่านขี่กลับรับลูกศรแทนจนล้มลง ท่านตัดสินใจกระโดดลงจากหลังช้าง เข้าสังหารนายทหารกองทวนที่ควบม้าเข้ามา แล้วชิงม้าควบต่อไปจนถึงวัดเผาข้าวในรุ่งสาง ที่นั่นไม่มีใครเหลืออยู่ มีเพียงทหารม้าพม่าอีกสามร้อยนายที่ตามมาทัน พระมหาเทพในสภาพที่ไม่ได้กินข้าวกินน้ำมานานกว่าสองวัน ใช้ประตูวัดเป็นที่มั่นสุดท้าย ท่านยืนหยัดต่อสู้อย่างไร้วิญญาณ กวัดแกว่งดาบสังหารศัตรูจนกองเป็นภูเขาเหล่ากา จนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย ท่านถูกธนูระดมยิงใส่ จนดับชีพในลักษณะยืนพิงประตูวัด การคารวะจากผู้ชนะสิบทิศ เมื่อพระเจ้าบุเรงนองเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง ทรงพบร่างของพระมหาเทพที่เสียชีวิตแล้ว แต่ยังคงยืนหยัดอย่างน่าเกรงขาม มือหนึ่งชูดาบขึ้นฟ้า อีกมือหนึ่งปักดาบลงดิน ทหารพม่ารอบๆยังคงหวาดกลัวจนต้องจ้องธนูค้างไว้ พระเจ้าบุเรงนองถึงกับทรงตวาด สั่งให้ทหารลดอาวุธลง และตรัสว่า จงปล่อยให้เขาตายอย่างสงบเถิด นักรบเช่นนี้สมควรได้รับการยกย่อง ทรงพระราชทานเพลิงศพให้อย่างสมเกียรติ และสั่งให้สร้างสถูปบรรจุอัฐิไว้ณวัดเผาข้าว ก่อนจะกลับไปสั่งให้จารึกเรื่องนี้ลงบนแผ่นทองคำบรรจุไว้ที่ยอดเจดีย์ชเวดากอง เพื่อให้โลกได้รับรู้ถึงความกล้าหาญของนักรบผู้นี้ ร่องรอยในปัจจุบัน วัดที่สาบสูญ ในปัจจุบันสถานที่อันเป็นตำนานของพระมหาเทพได้เลือนหายไปตามกาลเวลา หากย้อนไปดูแผนที่อยุธยา พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ของพระยาโบราณราชธานินทร์ ตำแหน่งของวัดทั้งสามยังคงชัดเจน วัดโค ปัจจุบันเปลี่ยนสภาพเป็นที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอพระนครศรีอยุธยา วัดกระบือ กลายเป็นพื้นที่อาคารพาณิชย์ และโรงแรมในย่านเศรษฐกิจ วัดเผาข้าว จุดสุดท้ายของวีรบุรุษ ปัจจุบันคือที่ตั้งของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภาคหนึ่ง แม้หลักฐานแผ่นทองคำในพม่า จะยังเป็นที่ถกเถียงในหมู่นักประวัติศาสตร์กระแสหลักว่ามีอยู่จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงเรื่องเล่าเพื่อปลุกจิตสำนึกรักชาติในยุคหลัง แต่ชื่อของพระมหาเทพที่ปรากฏอยู่ในพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรหรือเจิม ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า ครั้งหนึ่งเคยมีนักรบผู้ไม่ยอมก้มหัวให้ข้าศึก และรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับแผ่นดินจนตัวตาย ณ มุมหนึ่งของกำแพงเมืองศรีอยุธยาแห่งนี้